คุณพร้อมพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์และคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปขยี้คุณท็อปซะแรงขนาดนั้นไม่กลัวรัฐบาลร้าวเหรอครับมันร้อนนะครับ
ฟาดแรงมากอืม
อ๋อไม่กลัวแล้วครับมันไม่เกี่ยวกันนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคมันเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับอุดมการณ์ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับภาคเป็นเรื่อง
อ๋อเป็นเรื่องของพวกนะไม่เกี่ยวกับพรรค
ครับเกี่ยวกับพวก
ของพวก
อืม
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 ต้องขยายความ
คือต้องเรียนนี้ครับว่าผมเนี่ย
ต้องขยายความ
พวกผมเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคุณพ่อของนายกบุญชูและก็นายกบุญชูคุณพ่อคุณนายกบุญชูคือกำนันดินนะครับพี่ดนัย
อ๋ออ๋อฮะฮะใช่
อ๋อพ่อ
กำนันอำเภอ
กำนันดิน
คุณบุญ
ด่านช้างเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับท่านบรรหารศิลปอาชา
พ่อ ใช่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 กำนันดิน
ผม คือเรามีความผูกพันกันต้องย้อนนิดนึงว่าเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผมไปเกี่ยวอะไรกับสุพรรณ
ครับ
อ่าใช่อืม
คือกำนันดินเนี่ยนะครับท่านเป็นเพื่อนกับท่านบรรหารศิลปอาชาแล้วก็ทำพรรคชาติไทยพัฒนามาด้วยกัน
ครับ
อืม
แล้วกำนันดินเนี่ยเป็นคนที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยช่วยนักศึกษาตอนเดือนตุลาเนี่ยแล้วก็ช่วยทีมผมเนี่ย
ครับ
คือที่ดูกันคือคุณวรชัยเหมะเป็นสสสมุทรปราการเพื่อไทยนี่แหละ
ครับ ครับ
ตอนเกิด ตุลาวิปโยคเนี่ยเกิดการเขาปราบนักศึกษาเนี่ยนักศึกษาส่วนหนึ่งคุณวรชัยด้วยหนีไปอยู่ที่ด่านช้างภายใต้การอุปการะของกำนันดิน
ครับ ครับ
อยู่ที่ด่านช้างช่วยนักศึกษาไว้เยอะจนสถานการณ์สงบเกือบเป็นปีอ่ะแล้วก็คุณวรชัย ก็มาตอนหลังก็ มาอยู่กับเคลื่อนไหวกับเสื้อแดง
ครับ
หลังจากนายกบุญชูเนี่ยเขาก็เป็นลูกของกำนันดินคือ DNA เดียวกันน่ะ
ครับ
แล้วตอนหลังนายกบุญชูก็เป็นเสื้อแดงคนหนึ่งของสุพรรณบุรีและภาคกลาง
ครับ
คือเป็นพี่น้องเสื้อแดงกับเราอ่ะแต่เขายังทำงานให้กับชาติไทยพัฒนา
อืม ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยผมเนี่ย
อืม
นายกบุญชูก็มีภรรยาชื่อนายกสมเนี่ย ที่เป็นนายกเทศบาลตำบลหน้าพระลานเนี่ย
ครับ
เขาเป็นญาติกับผมคือผมนี่มีความสัมพันธ์ทั้ง
อ้าวเหรอฮะ
อ๋อภรรยา
เป็นพวกและก็เป็นอุดมการณ์และก็เป็นญาติด้วย
อ๋อเหรอฮะตกลง
คือดองกันเป็นญาติกัน
ดองกันด้วย
ดองอยู่กับคุณพร้อมพงษ์
อืม
ครับญาติกับผม
อ๋อ
ดองกันอยู่
แล้วกลุ่มเสื้อแดงเราไม่ว่าคุณวรชัยเหมะหรือคุณ ผมพร้อมพงษ์นพฤทธิ์และคุณโด่งอัตชัยรวมถึงแกนนำเสื้อแดงหลายคนคุณสมชายไพบูลย์พวกเนี้ยในแกนนำภาคกลางเนี่ยเราสนิทกับนายกบุญชูมานาน
ครับ อ๋อครับครับ
แต่
อ๋อ
ครับ
ว่าการเลือกตั้งทุกครั้งที่เพื่อไทยส่งนะปี62ก็ดีปี66ก็ดีนายกบุญชูเป็นนายกมา20ปี4สมัยนะเพราะสมัย
ครับ
อืม
คสช.เนี่ยเขานับอีกเขาก็เรียกให้ทำต่อ
ครับ
ค่ะ
แต่ช่วยชาติไทยพัฒนาตลอดพวกผมเข้าใจ
ครับ
อืม
ก็คือเอาว่าผมไปหาเสียงที่ให้กับเพื่อไทยตอนนั้นที่ปี62ละนายกบุญชูก็ช่วยฝั่งชาติไทยพัฒนาเพราะพ่อกำนันดินเนี่ยเขาสั่งไปว่าให้นายกบุญชู
ครับ
ช่วยชาติไทยพัฒนาอยู่กับท่านบรรหาร
ครับ
ตลอด
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านบรรหารเนี่ยพอหลังกำนันดินท่านเสียเนี่ย นายกบุญชูก็ช่วยท่านพรรคชาติไทยพัฒนามาตลอดเพราะว่าต้องเข้าใจว่านายกอบจเนี่ย20 ปีเนี่ย
ครับ
4 สมัย
โอ้
อืม
แล้วเขาดูแล10 อำเภอในจังหวัดสุพรรณเนี่ยมีสส5 เขตของชาติไทยพัฒนา เอาว่า การดูแลเนี่ยก็คือสนับสนุนทุกเรื่อง
ครับ
อืม
แต่ผมก็เข้าใจได้เพราะว่าอุดมการณ์แต่เรื่องประชาธิปไตยเรื่องแกนเรื่องคิดหลักคิดเรื่องช่วยเหลือประชาชนนะนายกบุญชูก็เป็นเสื้อแดงก็มีการประชุมอุดมการณ์กันตลอด
ครับ ครับ
ที่ถึงเราให้เข้าใจตรงนี้ว่าแล้วผมเนี่ยความ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
มาดองมาเชื่อมกัน
เป็นญาติด้วย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่เกี่ยวกับพรรคมันเป็นเรื่องของพวกเป็นเรื่องของญาติว่างั้นเถอะ
ยังไงอ่ะ อืม พวก อืม
พวกของญาติและอุดมการณ์
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วดัง
อืม
แต่ทีนี้มันมีเป็นหลักคิดตรงนี้ที่ว่าผมคำว่าอีแอบเนี่ย
นั้น อืม
คือหมายความว่ามันมีข้อตกลง ว่านายกบุญชูเนี่ยเขาขออีกสมัยเดียวตามกฎหมายใหม่ว่าเขาเป็นมา4 สมัยแล้ว
ครับ
เที่ยวนี้ขออีกสมัยเดียวเพราะกฎหมายก็ให้อีกสมัยหนึ่งต่อไปถ้าจะลงอีกต้องเว้นวรรค แต่นายกบุญชูบอกว่าขอให้เขาเป็นอีกสมัยเดียวเขาจะทำงานที่เขารับปากประชาชนไว้จะทำเรื่องศูนย์ฟอกไตสี่มุมเมืองเนี่ยให้เสร็จ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องการให้คนสุพรรณเนี่ยเป็นคนแรกเป็นโรคไตที่ 30,000 กว่ารายเขาเดือดร้อนมากแล้วนายกบุญชูเขาเคยบอกชาวบ้านว่าจะทำโครงการนี้สำเร็จแล้วให้ทางชาติไทยพัฒนาหรือแกนนำเนี่ยส่งต่อไปนายกอบจ
ครับ
ก็ส่งใครก็ได้เขาจะช่วย
อ๋อแต่เขา
ครับ
เขาไม่ไปไหน
จะหยุดอืม
อืมอืม
อืม
แต่ตอนหลังก็เจรจาแล้วเขาไม่ยอม
ไม่ยอม
พอไม่ยอมเนี่ยก็มีการเจรจาว่าเอาต่างคนต่างลงอิสระ
อืมอืม
ทีนี้มันมีข้ออย่างนี้ครับกำนันดินเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเขาสั่งเสียนายกบุญชูกับลูกทุกคน
ครับ
นะครับว่าให้ช่วยชาติไทยพัฒนาช่วยลูกท่านบรรหารตลอด
ค่ะ
อืม
ช่วยท่านบรรหารตลอดแล้วท่านบรรหารเนี่ยที่ผมรู้มาเพราะผมเป็นญาติ กับนายกบุญชูเนี่ยท่านบรรหารก็สั่งเสียกับลูกทุกคนว่าอย่าทิ้งอาบุญชู
ครับ อืม
แต่สุดท้าย ก็กลับมาทิ้งอาบุญชู
อืม
โดยที่ไป สนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งการสนับสนุนเนี่ยผมเนี่ยคือก่อนที่จะเจรจากันก็เป็นที่รู้ว่าเรียกมาคุยว่าไอ้ทางนั้นก็พี่ทางนี้ก็พี่เหมือนที่พูดอ่ะผมบอกว่าพูดเอาหล่อแต่การกระทำมันตรงกันข้าม
อืม ครับ อืม
อืม
มันลักษณะเป็นน่าจะเป็นอีแอบอ่ะแล้วอย่าแอบเลยจะลงก็ลง
อ
มันชัดืเจนใช่ไหม
ม
ครับ
ผมเป็นคนชัดเจนแล้วผมบอกว่า แล้วติดต่อมาพอนายกบุญชูเพราะเขาเรียกว่าเขาถีบออกอ่ะ
อืม
อืม
แล้วผมก็เลยบอกว่าเมื่อเขาเป็นคนเสื้อแดงก็อย่างนั้นก็เรามาอยู่เพื่อไทยเลยดีกว่าไหมเป็นสมัครสมาชิกเพื่อไทยในปี67ไปเลยตั้งแต่
อืม
อืม
ต้นปีอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
สมัครไปเลยแต่ว่าทีนี้นายกบุญชูเนี่ยความเป็นแกเป็นเสื้อแดงอยู่แล้วแกเป็นคนที่รักประชาธิปไตยอุดมการณ์เดียวกับผมประชุมกันตลอด
ครับ ครับครับ
แล้วตอนนี้ก็ตกลงว่าแต่ก็ไม่ใช้สมาชิกเพื่อไทยนะจะลงอิสระนี่แหละทางนู้นก็ขออิสระเพราะว่ามีแกนนำของชาติไทยพัฒนาเขามาบอกว่าอย่าต่างคนต่างให้ลงอิสระต่างคนต่างไม่ช่วยเพราะว่าถึงชนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าสองฝ่ายนี้ใครชนะก็เป็นคนของชาติไทยพัฒนา
ครับ
อืม
คนฝั่งโน้นของบ้านใหญ่
ครับ
ซึ่งตกลงกันอย่างนี้แต่ตอนหลังเนี่ย
ตกลง
พฤติกรรมเนี่ยตั้งแต่การไปเปิดตัวฝั่งตรงข้าม ตั้งแต่เดือนพฤษภาผมจำไม่ผิด10 พฤษภา 67แล้วมา10 กันยาเปิดใหญ่ที่ข้างโรบินสันในอำเภอเมืองสุพรรณเนี่ยแหละ
ครับ
อืม
ก็มีใครไปอ่ะทั้งหัวหน้าทั้งเลขาหรือและแกนนำก็ไปกันหมดฮะ
อืม
เขาก็ไปกิจกรรมร่วมงานแล้วเชียร์กันผมบอกว่าไอ้นั้นคือไอ้นั้นเรารู้สึกได้ว่าไม่เป็นไร ใครจะเชียร์ฝั่งไหนเนี่ยก็เป็นอิสระทางความคิดทางการเมืองแต่มาหนักคือมาหนักก็คือวันที่ก่อนลงสมัครเนี่ย
ครับ
นายกบุญชูเนี่ยก็ได้มาประชุมกับพวกผมเนี่ยเพราะว่าผมบอกว่าผมไม่ลงไปก็ตกลงกันแล้วคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายว่าทางอิสระผมก็ไม่ไปยุ่ง
ครับ ครับ
ผมก็ไปทำที่ไปเชียงใหม่ไปอุบลไปอุดรไปแล้วก็ไปจังหวัดอื่นๆไปอย่างเชียงรายเนี่ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้เขาก็เลยพอตกลงกันแต่หลังจากนั้นเนี่ย ว่าไม่ต่างคนต่างอิสระ
ครับ
ก็มาห้ามพวกผมวันที่ผมมาประชุมกันเนี่ยผมเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
ครับ
ก่อนวันสมัครเนี่ย 4-5 วันเนี่ย เรามาประชุมทั้งนายกบุญชูผมโด่งอัตชัยวรชัยเหมะแกนเสื้อแดงเราแล้วก็ตัวภรรยานายกบุญชูคือญาติผมอะกับนายกสมเนี่ย
ครับ ครับ
มาร่วมด้วยก็มีผู้ใหญ่ของชาติไทยพัฒนาคนหนึ่งอักษรย่อปอปาแล้วล่ะ
อ้าวคุณประภัสอ้าว
อ่ะ คุณประภัสโพธสุทนใช่ไหมคะ
ประภัสเขามาพูดอะไร
ผมไม่ปฏิเสธเขาโทรเข้ามือถือของพวกผมอะ
เออ แล้วบอกว่า
และบอกว่าอย่าให้ผมไปได้ไหมอย่าทีมเราจะไปเดี๋ยวเขาก็จะตรงเราก็ถามตรงๆว่าตกลงอิสระแน่นะเพราะว่าอย่ารังแกนายกบุญชูนะเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกับพวกผม
อืม อืม
อืม
และเขาเป็นญาติผมแต่ถ้าอิสระพวกผมก็ไม่ไป
อืม
พอเสร็จแล้ว เขาก็ยืนยันว่าอิสระเพราะทางนี้ก็พี่ทางนั้นก็พี่ก็ให้เป็นกลางแข่งกันไปแต่
อืม
ครับ
เชื่อไหมพี่ดนัยพอวันที่ 19ผมการข่าวผมไม่ผิด
ครับ
เพราะเราอยู่ในสุพรรณอะไรตกเข็มตกสักเล่มเราก็รู้
ครับ
ค่ะ
ก็19ก็ออกหนังสือแล้วก็ผู้สมัครก็ไปโพสต์ในเพจใน Facebook เขาอะก็มีหนังสือที่เห็นนั่นแหละฮะ
อ๋อครับครับ
อ๋อที่จะใช้
ผมยังมีคลิป
คุณ
โลโก้อะ
อีก
ท็อปวราวุธอนุญาตให้ใช้โลโก้อืม
ผมยังมีคือผมเนี่ย ประเภทที่ตรวจสอบใครในประเภทนักร้องไมค์ทองคำผมก็ตรวจสอบคลิปที่ไปขึ้นงานคลิปไปออกกิจกรรมต่างๆมันเอาว่ามีทั้งภาพทั้งเสียงอะ
ครับ
เพราะนั้นผมจึงบอกว่านี่คือลักษณะที่ ไหนว่าชาติไทยพัฒนาสัจจากตัญญู
โอเค
อืม
รุ่นพ่อใช่พอถึงเวลาวันนี้พอยุคสมัยเปลี่ยนคนเปลี่ยนเหรอ
ครับครับ
พอ19ธันวาคมก่อนสมัคร3 วันออกหนังสือมาเลยแล้วใส่ชุดโอ้พึ่งป้ายก็เลยเต็ม
ค่ะ
โอเค
ไปหมด
อ๋อขึ้นป้าย
โอเค
ยกป้ายไปวันสมัคร23เนี่ยเต็มพรึบเลย
แล้วได้
โอเคได้เคลียร์กับคุณประภัสไหมฮะได้เคลียร์กับคุณประภัสไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ถามคุณพัฒน์ไหม พอเห็น
ผมไม่ได้คุยแต่คนที่คุยวันนั้นน่ะคือคุณวรชัยเหมะผมนั่งอยู่ด้วย
อ๋อคุณวรชัยโทรคุยเลยเหรอฮะ
แล้ว
ก็มีคนเขาโทรเข้ามา
เออเออเออ
อืมแล้วหลังจากพอเห็นเอกสารโทรกลับไปคุยไหม
คุยกันแล้วก็บอกว่าอย่าให้ผมขึ้นไป แล้วเขาก็คุยกับผู้ใหญ่ทางแกนนำเพื่อไทยหลายคนว่าอย่าให้ผมไป
ห้า
อย่าให้พร้อมพงษ์ไปอย่าให้วรชัยทีมพวกผมเนี่ยไปเพราะ
อ๋อ
ห้า
ทีมเสื้อแดงเราไป
ห้า
เพราะว่าสุพรรณบุรีเนี่ยคนที่รักประชาธิปไตยตอนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ปี66เนี่ยเราได้120,000นะครับ
ครับ
อืม
เพื่อไทยได้120,000นะที่ผมไปหาเสียงอ่ะ
ครับ
อ๋อ
พรรคประชาชนเนี่ยหรือพรรค ประชาชนหรือพรรคส้มเนี่ยก็ได้180,000นะประมาณเนี้ย
ครับครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคะแนนของชาติไทยพัฒนาก็ได้ประมาณ 100,000
ครับครับ โอเคโอเคโอเค
เรามีคะแนนอยู่ทีนี้นายกบุญชูเนี่ยโดยส่วนตัวท่านก็มีคะแนนของท่านอยู่
ครับ
อืม
เพราะทุกครั้งเนี่ยท่านเลือกมาตั้ง4
อืม
สมัยท่านก็ชนะมาตลอด
ครับครับ
ทีนี้พอตกลงกันอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายก็ไปบอกผู้ใหญ่ทางพรรคผมว่าอย่าให้ผมมา
ห้า
อย่าเพื่อไทยอย่าให้โลโก้นะผมก็ไม่ขออยู่แล้วเพราะผมรู้ว่าไม่ทำให้เพื่อไทยหรือรัฐบาลลำบากใจถึงเป็นสมาชิกถึงเราจะอยู่เชียร์เพื่อไทยแต่เราไม่เคยใช้บอกเราก็คือเราก็เอาว่าพูดตรงๆเราเป็นลูกผู้ชายสัจจะคือ
อืม อืม อ่ะ
อ่ะ
สัจจะ
โอเคโอเค
แล้วมาถึงตอนนี้จะยังไง
แล้วใครผิดคำพูดก่อนนะ
โอเคแล้วมาถึงตอนนี้จะทำไงต่อ
อืม ยังไงต่อคะยังไงต่อในเมื่อเขาก็ใช้โลโก้ละ
แล้วจะเดินอย่างไรต่อครับจะเดินอย่างไรต่อครับ
เราก็ไม่ได้ใช้โลโก้อืม
ก็ผมบอกถ้าใช้โลโก้ก็สู้กัน
อ่า
อ่า
เพราะเราเองก็เชียร์สุพรรณบุรี FC อยู่แล้วก็ FC
อืม
อืม
นายกบุญชูเราก็ไปลงวันนี้ผมก็จะไปปราศัยไงชุดผมก็จะลงไปที่สุพรรณ
อืมอืม
คือจะลงไปเต็มทีมเลยใช่ไหมทีมคุณพร้อมพงษ์จะลงไปช่วยเต็ม
เต็มทีมครับไม่ต้องห่วงเต็มทีมเลยก็ไม่เกี่ยวกับพรรคนะเกี่ยวกับพวกอย่างเดียวเกี่ยวกับ
steam เลย อืม อ๋อไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อ
โอเค
อุดมการณ์ทาง
ไทยนะอืม
เอา
การเมือง
เข้าใจละเข้าใจคุณพร้อมพงศ์
โอ้
ก็ต้องติดตามกันต่อไปก็วัดบารมีของศิลปอาชากันอีกรอบหนึ่งนะคุณพร้อมพงศ์
เออวัดใจกันเลย
คืองานนี้นะต้องเรียนว่าไม่ทำให้รัฐบาลร้าวหรอกครับมันไม่เกี่ยวกันเป็นเรื่องท้องถิ่น
อ๋อไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะ
โอเคได้เข้าใจละ
แต่ผมไม่ต้องการให้คนสุพรรณน่ะ
ไม่เกี่ยวกับพรรคนะอืม
โอเค
ถูกการเมืองบ้านใหญ่กินรวบ
โอเค โอเค
นะครับ
ค่ะรับทราบค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณ
พร้อม
ครับครับ
พร้อมพงศ์
พงษ์
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ค่ะ อ่ะ
<laughs> สุดยอด
อืม
ที่จริงเราพยายามนัดหมายคุณท็อปวราวุฒินะ
ท็อปวราวุธเราอยากฟังอีกด้านหนึ่ง
ฟังคุณพร้อมพงษ์เสร็จแล้วก็ควรจะต่อด้วยคุณท็อปวราวุฒิมันจะได้ครบลูปไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ฟังคุณวราวุธ อ่ะได้
นะโอเค
อ่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อค่ะขออนุญาตพักค่ะ
ครับ